เป็นอาหารมื้อเช้า
มื้อเช้าที่แสน
บนเรือ บนเรือ Safari Princess
วันสุดท้ายบนเรือ
วันที่จะเดินทางกลับคือวันที่ ยี่สิบสอง
Ladies and gentlemen, we are now ready to continue our disembarkation by calling those passengers holding red four colored luggage tags.
กรกฎาคม
Those passengers holding red four colored luggage tags should now proceed ashore using the midship gangway located.
กำลังเข้าคิวลงเรือเพื่อเดินทางกลับบ้านตามลำดับ
โดยใช้บัตร
นี่รถไฟ Princess ซึ่งออกมาจากท่าพร้อมๆกัน <laughs> เออนี่นี่ก็จะไปด้วยด้วยกินข้าวด้วยเออมีความสุขด้วยโอ้
เสียดายเราไม่ได้นั่งนะ
เออ
ที่ว่าเราจะนั่งรถไฟ่แล้วไม่ได้นั่งนะ
นี เออนี่คือทางไทยที่阿拉斯ก้าเสียงด้วยนี่ก็คือทะเลทะเล Gulf of Alaska ว่ะ
อืมค่ะน้ำน้ำลดพอดีน้ำมันกำลังลดพอดีเลยสามารถเดิน
นี่คือ Sunday Market ที่เมือง Anchorage มลรัฐ阿拉斯ก้าประเทศสหรัฐอเมริกาคุณพันนีกำลังดูไอ้ที่เขาขายกบดังโครกโครกว่าจะไปทำบ้านเราหรือบ้าง Sunday Market ที่เมือง Anchorage รัฐ阿拉斯ก้า
And uh, a guy named Gary Jules redid it on piano, and uh, so now I'm gonna convert his piano version back to guitar. This is called uh, Mad World.
กบร้องขายที่เมืองตลาด
ตัว ใหญ่ซื้อแค่สิบยี่สิบ
Sunday Market ตลาดนัดวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่เมือง Anchorage มลรัฐ阿拉斯ก้า
นี่นะคะเขาเรียกว่าตลาดนัดของเมือง Anchorage ที่阿拉斯ก้าเหมือนกับบ้านเราไม่มีผิดเลยคนชอบมาเดินก็มาซื้อของแล้วก็ดูสิคุณพ่อกำลังหาดูขนสัตว์ ซื้อคนเยอะแยะ เยอะมาก
Sunday Market ที่ เมือง阿拉斯ก้า Smoke Smoke Salmon Alaska Smoked Salmon ร้านอาหารไทยที่ ตลาด Sunday ที่ Anchorage คุณปณีก็ถือโอกาสเข้าไปซื้อ ไทยที่ Sunday Market ที่เมือง Anchorage รัฐ阿拉สก้าประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เฮ้ยหนู เออ ทุกคนเลยนะน่ะไอ้ดูเด็กอ่ะ
คู่นี้น่าเกลียด
นี่ไอ้หนูนี่ไอ้หนูอีกเนี่ย
ไอ้หนูข้างหลังก็น่ารัก
หมดเวลาละ
นั่นไงนั่นไงนั่นไงนะ
นี่คือดอกไม้บนถนนสายหนึ่ง ที่เมือง Anchorage,Alaska นี่คือโรงแรมฮิลตัน ใน downtown ของเมือง Anchorage รัฐ阿拉สกา นี่คือ Visitor Information Center ที่เมือง Anchorage ประเทศ มลรัฐ阿拉สกาประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ในฤดูร้อน เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็มีดอกไม้ วันนี้ก็กำลังเดิน เข้าไปชม ตัว center เพื่อถามข้อมูล เกี่ยวกับการ เที่ยวแล้วก็ดูดอกไม้สวยงามที่เขาปลูกไว้ มีทั้งดอกสีแดงจัดแล้วก็ สีม่วง สวยงาม
ด่าน
นี่เป็นการปลูกหญ้าบนหลังคาของ log cabin เพื่อ ความอบอุ่น ใช้ต้นกระหล่ำมาปลูก เป็นไม้ประดับ ได้เช่นกัน เพราะว่าต้นกระหล่ำเองก็มีหลายพันธุ์ แล้วก็หลายสี ซึ่งปลูกสลับกัน ก็ เมื่อคืนนี้เรามาพักที่ โรงแรมลามาดา ที่เมือง Anchorage มลรัฐ阿拉สกา ตอนนี้คุณปณีก็นั่งเตะอยู่ที่ล็อบบี้ของโรงแรม โดยความครึ้มอกครึ้มใจ ที่ว่าได้โรงแรมที่ดี สะอาดและก็นอนหลับสบาย และวันนี้ก็อากาศดีด้วย แม่คุณปณีสนใจผ้าม่าน ว่ามันทำได้ดี ทำได้ดีแล้วก็จะเอาไป พัฒนาที่บ้านเรา ครับตัวนู้นก็เป็น เคาน์เตอร์ บริการ คืนนี้เรามาพักที่โรงแรม ราวาดาเมือง Anchorage มลรัฐ阿拉斯กาประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวเดินออกไปเที่ยว ก็คุณพนีก็ออกมาแล้ว ก็ออกไปเที่ยวเพราะอากาศก็ดีมากประมาณสักหกสิบองศาฟาเรนไฮต์ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เย็นนี้เราก็จะเดินทางไปเซียแอตเทิล เป็นอนุสาวรีย์ของเจมส์คุก ที่เมือง Anchorage มลรัฐ阿拉斯กาประเทศสหรัฐอเมริกา อันนี้คุณกันนีกำลัง อ่านประวัติ ของเจมส์คุก ซึ่ง ตัวอนุสาวรีย์จะหันหน้าออกไปทาง ทะเล ประวัติของเจมส์คุก เป็นประวัติที่น่าสนใจ เพราะว่าเขาได้ค้นพบ ต่างๆมากมายแม้แต่ตอนที่เราไปวิกตอเรียก็เจออนุสาวรีย์ของเขาและก็ที่ที่ ออสเตรเลียก็เช่นกัน ในวันที่อากาศแจ่มใสเช่นวันนี้ ได้มีนักท่องเที่ยว ออกมาดูกันแต่เช้า เพราะว่า ในฤดูร้อนแล้วบรรยากาศที่ Anchorage จะมีบรรยากาศดีมากโดยเฉพาะในเดือน กรกฎาคมและสิงหาคม พอเข้าหน้าหนาวซึ่งจากแต่เดือน September จนถึงเดือนเมษ จะอากาศหนาวแล้วก็สภาพอากาศไม่ค่อยดี เจมส์คุก เป็นทั้งนัก Navigator Explorer Chart Maker Scientist แล้วก็ Humanist อยู่ในช่วงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เจ็ดสิบเก้า คือ Visitor Center และนี่ เค ไอ คุณกรณีกำลังเดินข้ามถนน ภายในพิพิธภัณฑ์ที่เมือง Anchorage รัฐ阿拉สกาได้พูดถึงนกอินทรีที่เกี่ยวข้องกับบ้านเราเป็นภาพนกอินทรีภายในพิพิธภัณฑ์ของเมือง Anchorage,Alaska ประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งพูดถึงนกอินทรีสี bald eagle เสียงเรียนนกร้องที่พิพิธภัณฑ์